เลขสาม
เรากำลังเดินขบวนกันนะคะ ตอนเช้า เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า นวดไทยดีที่สุดในโลก ใจกลางปารีสนะคะ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาวต่างชาติมาก เพราะว่าเรามีฟ้อนไทย มีรำไทย มีโขนไทยดู ในการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองประเภท รอบเช้าจะเป็นนวดไทยเพื่อสุขภาพ ส่วนซิลินแข่งขันในประเภทที่สองนะคะ นวดไทยแบบผสมผสาน เขาจะจัดขึ้นช่วงบ่าย ในงานนี้นะคะยังมีบูธอาหารไทยและบูธขนมไทยจำหน่ายให้ผู้ที่เข้าชมงานด้วย ในราคาย่อมเยาและรสชาติไทยแท้ๆ
ขายอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ ขายดีไหมคะ
ขายได้ค่ะขาย
ขายได้ เห็นขายดีเลย ลูกค้าเยอะมาก
อันนี้ขนมจีนน้ำยาไก่น้ำยาชุดหนึ่งนะคะ
มีขายอะไรบ้างคะ แนะนำหน่อย
ยำค่ะ ยำรวมมิตรมีแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าค่ะ
ค่ะ อันนี้แซบ อันนี้ซิลินกินแล้ว แซบ อร่อยอร่อย
อันนี้ขนมค่ะ อันนี้เค้กกล้วยหอม
ใช่ เป็นเค้กกล้วยหอมทำเอง
ทำเองค่ะ
เขามีให้ชิมด้วยนะทุกคนเออ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เด็ด
อันนี้คือน้ำยา แกงเขียวหวานค่ะ
ค่ะ
รวมมิตร อร่อยมากค่ะ
อร่อย อร่อยจริงๆ ชิมแล้วอร่อย การันตีเลย
ค่ะ
จบไปกับการแข่งขันนวดไทยนะคะ ในช่วงเช้าซิลินบอกเลย ผู้เข้าแข่งขันทุกคนฝีไม้ลายมือสุดยอดจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันช่วงบ่ายนะคะ ประเภทนวดไทยแบบผสมผสาน พี่หญิงยี่สิบสี่นาทีนะ
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูการประกาศรางวัลนะคะ รอบสองนะคะ เลขสาม
หมายเลขสาม หมายเลขสามหมายเลขสาม โอ้ยโอ้ย ซิลินซิลิน การนวดสวยลูกการนวดสวย
ท่านวดสวย มาก ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สุดแปลก
มีเงินด้วย
<laughs> มีเงินด้วยมาแบ่งอาจารย์ด้วย
ครับ
เย้ <laughs> ทุกคน ทุกคนดูสินี่อะไร เพื่อนที่รักคะ นี่คือสิ่งที่ซิลินประสบความสำเร็จมานะคะ จากการแข่งขันในวันนี้ ก่อนอื่นนะคะซิลินต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางสมาคมนวดไทยและสปาในฝรั่งเศสนะคะ ที่ทำการจัดการแข่งขันครั้งนี้ขึ้น ขอขอบพระคุณประธาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ทีมงาน สตาฟ ผู้จัด สปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมาก ไปงานนี้นะคะซิลิน ก็ทำสุดความสามารถทำเต็มที่นะคะ ก็ได้รับ รางวัลอันนี้มานี่ก็คือเหรียญทองแดงนะคะ ประเภทนวดไทยผสมผสาน มันเป็นความภาคภูมิใจ มันเป็นความที่แบบว่า ถ้าใครได้ดูซิลินมาตั้งแต่ต้นน่ะ จะรู้ว่ามันสำคัญกับซิลินมากขนาดไหนนะคะ ซิลินอะร้องไห้แบบร้องไห้เยอะมากอะร้องไห้เยอะกว่าคนได้ที่หนึ่งอีก <laughs> ตอนที่ตอนที่ซิลินกำลังนวดอะนะซิลินก็ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ เพื่อที่จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะสามารถแก้ไขได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตรงนั้นให้ดี ภายในหนึ่งชั่วโมง หลังจากที่นวดเสร็จหนึ่งชั่วโมงนะคะซิลินเนี่ยร้องไห้เลย ร้องไห้ก่อนเลย <laughs> ยังไม่รู้เลยรางวัลเอ่อจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ร้องไห้ก่อน ร้องไห้ด้วยความ ปิติร้องไห้ด้วยความภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะที่สุดท้ายแล้วอ่ะเนี่ยมันคือสำเร็จแล้วอ่ะสำเร็จแล้วที่ได้มาถึงจุดนี้แล้วที่เราพยายามที่เรามุ่งมั่นที่เราฝึกมาจนนวดครบหนึ่งชั่วโมงเต็มโล่งเลยหลังจากที่นวดเสร็จ แต่พีคกว่านั้นก็คือช่วงที่เขาประกาศรางวัลนะนะคะเขาก็จะประกาศรางวัลที่สามก่อน เขาก็จะประกาศ number ก็คือ เอ็น เอส สาม ในหัวซิลินเนี่ยซิลินเป็นเบอร์ เอ็น เอส สาม นะคะตัวเองเป็นเบอร์สามแต่พอเขาประกาศ number ซิลินก็หันหน้าไปมองเพื่อนคนอื่นเพื่อที่จะพยายามนึกว่าเบอร์สามอะหน้าใครคือใครได้เราจะร่วมแสดงความดีใจกับเพื่อน เออจนเขาประกาศเรียกชื่อเกซิลินนั่นแหละซิลินถึงเฮ้ย เอ็น เอส สาม กูนี่หว่า ตอนนั้นน่ะคือโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันแบบ ช็อกพูดไม่ออกน้ำตามันไหลพลั่งพลูพลั่งพลูพลั่งพลูออกมาเป็นอะไรที่แบบว่ามันเกินคาดมันเกินเกิน ที่เราคาดคิดไว้อะ และเนี่ยซิลินก็ได้มานะ และสิ่งนี้นะคะ มันไม่ใช่ของซิลินคนเดียว สิ่งนี้คือของเราทุกคน ซิลินต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบคุณหม่าม้าขอบคุณครอบครัวขอบคุณน้องทัศน์ขอบคุณเพื่อนฝูงที่คอยให้กำลังใจและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ซิลินขอกราบขอบคุณคนดูทุกท่าน ที่ให้กำลังใจที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ จะไม่ร้องจะไม่ร้องคลิปนี้จะไม่ร้อง ขอบคุณมากแล้วนี่คือรางวัลของเรา สิ่งที่ทางสมาคมเขาให้มาด้วยนะคะสำหรับผู้แข่งขันทุกท่านนะคะที่ไม่ได้รับรางวัลนะเขาก็จะมีใบประกาศนียบัตรมาให้นะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านว่าได้ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ สำหรับซิลินได้ที่สามเหรียญทองแดงมาก็ได้ใบประกาศนียบัตรมา เพื่อรับรองว่าเราได้ชนะการแข่งขันในลำดับที่สามนะคะ มันโล่งตอนนี้โล่งโล่งไปหมดเลย มีความสุขมัน มันมีความสุขปิติไม่มี ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดอะ ซิลินขอ เชิญชวนพี่น้องหมอนวดไทยทุกท่านเลยนะปีหน้า ถ้าคุณมีโอกาสซิลินอยากให้คุณลองได้ไปแข่งขันในรายการนี้สักครั้งหนึ่ง ในรายการนี้นะคะในการแข่งขันครั้งนี้มันให้อะไรมากกว่า คำว่าการแข่งขัน ซิลินได้ไปเจอมิตรภาพดีๆได้ไปเจอหมอนวดร่วมวงการเดียวกันอย่างที่เราตั้งใจอยากจะอยากจะได้นะคะซิลินได้ไปเห็นเทคนิคการนวดแบบใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อที่จะเอามาปรับใช้ในการทำงานของเรา ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มี เอฟ ซี มาทักนะคะ เอฟ ซี จากช่อง Sirin in France เนี่ยแหละมาทักว่านี่ซิลินใช่ไหมเออแล้วเราขอเซลฟี่มันเป็นครั้งแรกเราแล้วเราก็รู้สึกเขินๆน่ะเออแต่เราก็ดีใจที่มีคนติดตามเรานะคะซิลินขอบพระคุณมาก รายการแข่งในครั้งนี้มันได้อะไรมากกว่าที่ซิลินคิดไว้เยอะมากเลย มันเปิดประสบการณ์จริงๆ มันเปิดโลกให้เราจริงๆ พี่น้องหมอนวดคนไหนอะมีโอกาสไปไปเถอะค่ะ ปีหน้านะคะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสไปลงแข่งเลยค่ะ รับรองคุณจะไม่เสียใจ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> ลาเลยละกัน <laughs> เอาล่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าซิลินจะพาเพื่อนๆไปฉลองกัน กับรางวัลอันนี้ไปฉลองกับซิลินก่อนนะคะ คลิปหน้าติดตามกันต่อ สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต เย้ ดึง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  ไอ้ยะ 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 บ๊ายบาย เดี๋ยวไปฉลองกันนะจ๊ะ คลิปหน้านะจ๊ะ ยังไม่กลับนะ ยังไม่กลับ ยังอยู่ปารีสอยู่นะคะซิลินยังอยู่ปารีสอยู่ เดี๋ยวเราไปฉลองกันก่อน ฉลองเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ